เอ้ยยังไม่ตายอีกเหรอ
私も同じ気持ちだ。
เออ
力を合わせて
โอ้โอ้
この難局を乗り切ろう。
ล่วงสักที เอาทีนี้ฟันไม่โดนอีก โอเคครับวันนี้ช่องที่เกมเราจะมาเล่นเกม Samurai Warrior ภาค 5 ในเนื้อเรื่องเสริมนะ part ที่ 67 แล้ว อ้าวกดผิด โอเค
旧敵武田家との攻防を続けていた家康のもとに、
ขณะที่เยสึยังคงป้องกันการป้องกันจากกองทัพทาเคดะเขาก็ได้รับการมาเยือนจากโมจิซันดายุและข้อความจากโนบุนากะ
信長からの使者として百地三太夫が訪れる。三太夫によれば、
ซันดายุเล่าว่าโทคุกาวะโนบุยาสึ
徳川信康が密かに武田家に通じ、
แอบสมคบคิดกับตระกูลทาเคดะ
信長への反乱を企てているという。
เพื่อโค่นล้ม โนบุนากะ
三太夫は
ซันดายุยุยงให้เยสึและเซนะใช้วิธีการที่เหมาะสม
信康に適切な処分を下すよう迫る。
กับโนบุยาสึแต่ทั้งสองคนพยายามดิ้นรนและยอมรับเหตุการณ์ที่
家康と瀬名は突然の事態を受け入れられずにいた。
พลิกฝันอย่างกระทันหัน
やむを得ず、信康討伐のため出陣しようとする家康。
ขณะที่เยสึกำลังเผชิญหน้ากับการตัดสินใจที่เลี่ยงไม่ได้ที่จะโจมตีโนบุยาสึ
しかしそこへ、服部半蔵が待ったをかける。
ด้วยตัวเองฮัตโตริฮันโซก็หยุดเขาไว้ก่อน
信康騒動。
การทรยศของโนบุยาสึ
信康が武田に通じて
พวกนั้นบอกว่าโนบุยาสึกำลังวางแผน
謀反を企てているだと。
กบฏ
そんなの嘘よ。
พร้อมกับทาเคดะงั้นเหรอโกหกแน่ๆเลย
あの子は私たちに黙って
ไม่มีทางที่เขาจะทำแบบนั้น
そんなことするわけないじゃない。
โดยที่ไม่ปรึกษาเราก่อนหรอก
大変だ。
อย่าแล้ว
信康が武田の軍勢を引き込んで兵を挙げたようだぞ。
ดูเหมือนโนบุยาสึจะเรียกกองกำลังทาเคดะเข้ามาในมิคาวะเพื่อต่อสู้แล้วล่ะ
武田勢が現れた以上、
ตอนนี้กองกำลังทาเคดะได้ปรากฏตัวแล้วไม่มีโอกาสที่จะแก้ปัญหานี้อย่างสันติภาพแล้ว
穏便には済まない。とにかく真相を確かめねば。
สำหรับตอนนี้เราคงต้อง
若、お待ちあれ。
หาความจริงนายน้อยช้าก่อน
半蔵？
ฮันโซ
なんだ、
มีอะไรเหรอ
申してみよ。
ว่ามาสิ
あの信康殿、
ข้ามั่นใจว่าท่านโนบุยาสึ
若や瀬名様を裏切るなどありえぬ話。
ไม่มีวันทรยศท่านหรือท่านหญิงเซนะ ต้องมีเงามืดคอยบงการอยู่เบื้องหลังเขา
これは何者かの悪しき計りごとであることは明白でござろう。いささか心当たり。
อยู่แน่ๆเลย ข้า ว่าเขาน่าจะพอข้าว่าน่าจะพอรู้ว่าใครอยู่เบื้องหลังนี้แต่ข้าต้องทำให้แน่ใจก่อน
急ぎ探ってまいりますゆえ、わしが戻るまで若は時を稼いでいてくださらんか。
นายน้อยช่วยซื้อเวลาจนกว่าข้าจะกลับมาได้หรือไม่
心得た。我らの動きは
ท่านโมโมจิกำลังสังเกตการเคลื่อนไหวของเราเราต้องพยายามอย่างเต็มที่เพื่อ
桃地殿に見張られている。半蔵が戻るまで
ควบคุมสถานการณ์
なんとか粘ってみよう。
จนกว่าฮันโซจะกลับมา ได้เลย
この乱世、
โคโนลันเซ
私に何。
俺を使いこなせよ、竹千代。
ไปเลยทาเคชิโย เป็นเพื่อนกันนะครับสองคนนี้ ดาบยังไม่มีนะครับสีทองแต่อันนี้มีแล้วนะครับซึ่งโหดมากๆโอเคมาเปลี่ยนอันนี้กันนะมันอันนี้โอเค แล้วก็ HP เอาไว้อันนี้ดีกว่า โอ้สะอึก ละเดี๋ยวไม่ใช่ อันนี้เดี๋ยว แป๊บนึงนะ อันนี้ต้องระดับ2 XP อันนี้เอาออกไป เอาอะไรดีวะเอาอันนี้แล้วกัน แล้วก็อันนี้เปลี่ยนเป็นความเร็ว โอเค เปลี่ยน ซะ XP มา มีอะไรอีก XP อันนี้เอาออกไป สลับกันซะ เอาเป็นโจมตีแรงขึ้นกับโจมตีเร็วแล้วกัน โอเค มาเรียบร้อยครบเซต skill มีให้อัพไหม เหมือนจะเต็มแล้ว XP อ่ะ ไม่ต้องหรอก แค่30ก็พอละ อ๋อ30มันก็ได้ทุกท่าแล้วนะครับ โอเค มาดูตัวละครฝั่งเรานะครับ เม โทคุกาวะเยสึเซนะ ทาฮอนดะทานากสึ โมโมจิซันไดยุ ฝั่งนู้นนะครับ ทาเคดะ คัตสึโยริ แล้วก็โอคาเบะโม โตโนบุ หมด2คน สีเหลือง ก็โทคุกาวะโนบุยาสึนะครับ เป็นลูกชายของเยสึนั่นเองนะครับ เหมือนจะโดนทาเคดะหลอก มา
半蔵が戻れば
แต่ที่จริงแล้วมันมีคนที่อยู่เบื้องหลังนั้นอยู่
真実が明かされよう。それまでいかにして時を稼ぐか。
มามา
まずはこの劣勢をどうにかせねばなるまい。
มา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 อาจาร
皆の者、
ย์
武田の兵を削るぞ。
ใครมาตีหลังวะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง โอ้โห โอ้โห เป็นชุด เฮ้ย เล่นทีเอาใหญ่ เล่นทีเอาใหญ่ ลงมาจากม้าได้แล้ว
武田は崖上より兵を送り込んでいるようだ。
หายฮาจิโอ้ย
俺が行って止めてきてやる。
มันตีไม่เลิก แล้วจะอึดอะไรไปนาน อึดจริง โอ้โห พ่อคุณตีไม่เข้าโอ้ย
信康が裏切るはずなんてないわ。真相を確かめるまで私は引かないわよ。
セナ、そうだな。
เอ้ยยังไม่ตายอีกเหรอ
私も同じ気持ちだ。力を合わせて
โอ้โอ้
この難局を乗り切ろう。
ล่วงสักที โอ้ทีนี้ฟันไม่โดนอีกไปไหนแล้ววะ
織田殿は裏切りを許さねえお方だ。徳川の命は始末をつけた次第でしょう。
เอาไป
始末。
ไหนโอ้
信康を撃てということだろうが、
เจอแล้วคนตีก็โอ้โหโอ้โห
そのようなことできるわけがない。
ตาย เพิ่งเคยเลือดแดงเนี่ยตั้งแต่เล่นมา
我らに呼応して信康が兵を挙げる手はず。家康もこれで終わりだ。
โอ้ เย็นไว้เพื่อนเย็นเอาไว้
なぜ武田が、何がどうなっているのだ。信康が武田勢に飲まれる前に引き離さねば。先に我らの手で
จ้า ไหน
信康方の将を倒してしまうか。敵将
โอเคหมด เฮ้ย
討ち取ったり。
ได้เลือดแล้ว
耐えきれん。引かせてもらう。信康、
ยี่
臆して動けぬのか。
โอ้โหเยอะจริงเว้ยอย่า
ならば拙者が出て露払いしてやろう。
ไปเดี๋ยวรออะไรเพื่อน ตรงนี้มันมีอะไรเหรอ
岡部殿が出てきた。かの者を止めよ。
ไหน
武田を勢いづかせてはならぬ。
จ้า
武田にばかり戦わせて信康を巧みのけ。
เข้ามาได้เข้ามาได้ มาเลย
失礼ながら悪どい男でございますな。
มาตั้งแต่ต้นแบบนี้แสดงว่าเดี๋ยวก็มาอีกใช่ไหมโอคาเบะอ้าวตัวผมอยู่ไหนวะ
そのようね。きつくお仕置きしないと。
โอ้
そうはまだ戻らないのかしら。
โอ้โอ้โอ้ โอ้เย็นไว้
岡部殿、
ไม่ชอบทหารม้าเลยมันไม่สตันเนี่ย
この家康の顔に免じて聞いてくださいませぬか。
敵将の面を見てなぜ引かねばならぬ。
งา
そういえば
ตัวหายแก
岡部殿はそういう御仁だった。
นี่ยา
信康はまだ動かぬか。
ได้นะเว้ย
少しばかり脅しつけねばならぬようだな。
มาเยอะแค่ไหนกันเชียว
勝頼は動いて信康のもとに行かせてはならぬ。
เอาเด็ออกมาเด็ แน่จริงก็ออกมาเด็
兵を挙げたにしても
ย่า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 
信康の動きが鈍い。もうよい。信康方の砦を抑えてしまえ。
จ๋า ไงมาโต
先に武田勢に奪われた砦を取り戻さねば
โมโมจิตามติดตลอดเลยนะ
勝頼のもとへは行けぬな。
จะเอาอะไรก็บอก เอาทหารฝั่งไหน
岡部殿を止めることができたか。この勢いで武田勢を押し戻すぞ。
เข้ามาได้เข้ามาได้เข้ามาเด้ จ้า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  ไหนวะ เจอแล้ว
受けてみよ。
ยะ
にならぬ。
ลาก่อย นะ
打ち払う。
จ้า
脅しつけてもまだ動かぬか。
มันมาถึงก่อน
もうよい。
งั้นก็ช่าง
我らだけで家康を討つぞ。
อยู่นานแล้วนะเราอ่ะ จ้า เรียบร้อยหลบสักที
もしや我らは謀反を起こしたと思われている。
เอ้ ย เอ้ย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 
だとすれば一大事。申し開きに行かねば。
เฮ้ยไม่ตายวะตายสิ มา
ここは私が。
ようやく信康が出てきた。家康殿、どうするかはあんた次第だが。
หลบไป
たとえ許しを請うてきても切り捨てる所存。
เย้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 
それに当主としての務めと心得ている。
เออ โอเค รอสักครู่
うまく信康を討ち取ったように見せないと、桃地に何を言われるかわからないわね。
จ๋า เอาเด้เอาเด้
よっしゃ、
บวกมาอยู่ตรงนี้แล้วล่ะ
砦は落としたぜ。これで武田の増援は止まるはずだ。
อย่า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 เจ้า
お待ちください。私に謀反の意思など。にならぬ。
あんたにそんな度胸なんてないこと分かってるわ。今は黙って戦いなさい。
ตายยากตายเย็นกันนักนะ
武田に通じ、
เอาดิเอาดิเอาดิ
兄上に刃を向けんとしたこと、
ไหนวะ
許すわけにはいかぬ。信康、
ยกโทษให้ไม่ได้โอ้เอ้า
覚悟せよ。かつての武田であれば
สตันยาวนาน
下手な小細工はせず、
ยาวนานมาก
堂々三河に攻め入ってきたものであったが、信康から誘ってきたのだ。小細工ではない。
เรียบร้อย
信康がこうも役立たずとは。
ต่อไปก็เจ้าละไอ้ลูกทรพี
もうやめだ。皆の者、
บังอาจนัก
今日のところは引くぞ。
อย่าโอ้
生きた。
เย็นไว้
無念。って、あれ、
อาเด
切られてない。
いいから
อย่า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 
死んだふりしてなさい。
信康は死んだが、これで一件落着とはいかないでしょうね。
จ้า
家康殿。
ああ、身内から謀反人を出した以上、
เหมือนเดิมเป๊ะ
私も厚かましく生きながらえるつもりはない。
バカね、
บ้าหรือไง
それじゃ腹を切らされるじゃない。こうなったら奥の手を使うしかないわね。
ไม่มีของให้เก็บอันนี้กัน
あんたたち聞きなさい。信康をそそのかしたのは
เย็นไว้เพื่อน
この私よ。おじさまの敵である信長に従うのはもう限界。
ให้ไอ้ฮอนด้าฟันได้เลี้ยงเลยเว้ย
まだ信長に従いたいなら
อย่า
あんたを撃つ。
โอ้โหน่ะ
セナ、
เลือดมันลดบ้างไหมเนี่ย
全ての罪を一人で。
โอ้โห
いや、この時を稼ぐための。
ฮอนด้าเฮฮาจิ
半蔵が戻るまでこれでごまかし通すわよ。
จ้า ต้องเป็นตัวนี้แหละความโหดนี่
家康、
จ้าจ้าโหไม่สะดุ้งสะเทือนเลยเหรอ
本気でかかってきてくれないと桃地に疑われるわよ。
โอ้นี่คนหรือเปล่าเนี่ย
覚悟せよ、セナ。
มาไม่ตีซะงั้น
この家康が成敗してくれる。
若
ไหนน้อย
瀬名様、
ท่านเสนะ
服部半蔵、
อยู่ไหนวะ
ただいま戻りましたぞ。
โอ้โหกว่าจะมา เสนะหนีไปแล้ว อยู่นี่นี่หว่า
武田に内通を誘う信康殿の書状を届けたのは、
มาต่อไปก็แกรู้แน่นอนว่าเป็นใคร
やはり伊賀の忍びでござった。
นี่ไง
三代、
นินจาตันดายุ
すべては貴様の企てであろう。
วายเขารู้ไต่แกแล้วเพื่อน
弁解は聞かぬぞ。
มารุมกัน
観念せ。
バレちゃ仕方ねえ。
ความแตกแล้วก็ช่วยไม่ได้
全部俺がやったことだと。
เอาแน่ จ้า จ้า
そのような卑劣な真似を
จ้า ลบ
許せぬ。断じて許さぬぞ。
ยกโทษให้ไม่ได้ บังอาจนะบังอาจนะ มา
ここは私が。
俺を切れるもんならやってみな。者ども、
เอาเด้
手負いの瀬名を狙え。
โอ้โหมันไม่สะเทือนเลยเว้ย โอ้โห
セナは先ほどの戦いで怪我を。
พวกมันตึมเลยพวกมันตึมเลย
セナを守り抜かねば。
ก็มาดิใช่ปัญหาที่ไหนอ่ะใช่ปัญหาซะที่ไหนอ่ะ เฮ้ย
ま、しばらく俺の手下どもと遊んでろ。
อย่าเอาได้เอาได้เข้ามาได้เข้ามาได้ เข้ามาได้ เรียบร้อย
どこに隠れたって
เอาไว้
逃がさないわよ。
セナ、
เอา
無理をしてはダメだ。あとは私に任せて。
そうはいかないわ。信康にひどいことして許さないんだから。
เย่ ยกโทษให้ไม่ได้
とてもセナを止められそうにないな。
ยกโทษให้มันไม่ได้
ならば私が守ってやらねば。
ไปไหนแล้ววะโอ้ย มา
任せろ。
ช่วยเซนะ
なんだ、
ก่อน
あの砦で何やら怪しい動きが。
ลงไป ทำอะไรเดินบนเอาแล้วแต่เจ๊เลย เอาที่เจ๊สบายใจอ่ะ อยากอยู่ก็อยู่ไปเลยไปละ
二人
ไหนโมมิจิ
どちらが誠の桃地かわからぬが、
เลยครับมันแยกร่างมา
とにかく追わねば。
ไหนวะ เอา ตาย
敗北条件変更。
ไม่เกี่ยวก็หลบไป
いずれの三太夫も動きが妙だ。
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
もしや両人とも偽物か。
จ้า ไปไหนละเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าหนี มา
忍びか。
ลุยไถไถไถ
こんなところで何をしている。信康方の将がまだ残ってやがったか。
ไถ หมด ไงล่ะบอสเหรอ
仕方ねえ、ここで始末してやろう。
ใครให้แกไป ฉันไม่อนุญาต
申し訳ござらぬ。
จ้าจ้า
桃地に術をかけられ、このような。
ฟาด สะใจดีจังเล่นหอกนี่มันมันทุกตัว ไม่ว่าจะเป็นหอกยาวหรือว่าหอกสั้น
私は何を。桃地が目の前に現れ、その後は何も覚えておらず。
เอาไป ไหน
何？信康方の将が
หลบไปสิ
忍びに襲われているだと。
จะสีเหลืองจะสีแดงข้าก็ไม่เกี่ยง
助けてやらねば。
ถ้าขวางทางก็ตายหมด อย่า
ここは私が。
จ้า มา
徳川の将に変化の術をかけていたか。卑劣な真似をしよって。
まんまと引っかかりやがった。
ครึ่งหลอดด้วย มาแล้วโมจิ
じゃ、俺は逃げさせてもらうぜ。
ตัวจริงตัวปลอมเนี่ย ใครให้หนี โอ้โอ้โอ้ภาพ
もち
เรียบร้อย
逃がすもんですか。
サムライ、俺が手塩にかけて育てた忍びたちだ。
จัดไป อย่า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 
たっぷり相手をしてもらうぞ。
やりきったぞ。
จบแล้ว อยู่แล้ววะ
厄介なのを出してきやがって。
เรียบร้อย ช่างน่าเสียดาย
残念だ。この程度で死ぬ俺じゃね
แต่ข้าจะมาตายอยู่ที่นี่ไม่ได้
え。またどこかで会おうぜ。
ข้ามั่นใจว่าเราจะต้องได้พบกันอีก
逃がしたか。
เขาหนีไปแล้วเหรอ
とはいえ
แต่ข้าก็โล่งใจนะ
事なきを得てよかった。
ที่การต่อสู้นี้จบลงไม่มีการสูญเสีย
これだけ引っかき回されて事なきですって？
นี่เจ้าเป็นห่วงข้าหรือเปล่าเนี่ย ข้าหวังว่ามันคงจะดีที่สุดสำหรับทุกคน
まあみんな無事だったし、よしとしますか。
ที่ไม่เป็นไรกัน สุดท้ายโมโมจิมันก็หนีไปอยู่ดีอ่ะ รู้สึกจะเฟลไปเยอะเลย <laughs> แต่ได้เอสเว้ย เย้ โอเค หมดแล้วเหรอ ว่าไงครับในเมื่อเซนะไม่ตายนะครับมาดูซิว่าเขาจะว่ายังไง
こたびの真相については
ข้าได้บอกท่านพี่ถึงตัวตนของวงการที่อยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมดนี้แล้ว
兄上に知らせておいた。これで桃地は織田の討伐を受けることになろう。
โอดะจะจัดการกับโมโมจิเอง
よっしゃ、これにて一件落着だな。
ดีละ งั้นก็ตัดสินใจแล้วสินะ
武田の侵攻を受けながら見事に乱を鎮めたことで、
นายน้อยทหารทุกคนต่างชื่นชมความสำเร็จของท่านที่ปราบปรามกบฏ
家中の者たちは皆
แม้จะเผชิญหน้ากับการลุกลามของทาเคดะ
若を褒めたたえております。
何、
อะไรกัน
それほどでも。
ข้าไม่สมควรได้รับคำชื่นชมหรอก
そうよ。
ใช่แล้ว
今回のお手柄は悪事を暴いた半蔵と、
ความดีความชอบทั้งหมดได้ยกให้กับฮันโซที่เปิดเผยแผนชั่วร้าย
とっさの機転で桃地の目を欺いたあたし
และข้าที่ใช้ความคิดอย่างรวดเร็วหลอกโมโมจิ
でしょ。
<laughs> มีกระพริบตาด้วย
ああ、確かにそうだ。
ช่วยได้มากเลยล่ะ
半蔵、
ฮันโซ
それにセナ、
แล้วก็เซนะ
感謝している。
ขอบใจมากนะ
でも
แต่เจ้า
家康もテキパキ決断して立派だったわ。
ก็ตัดสินใจได้ทันทีแล้วนะเยสึ
特別に褒めてあげる。
สมควรได้รับคำยกย่องแล้วล่ะนะ
辛口のセナに褒めてもらえるとは。
คำชื่นชมของเจ้าจะเป็นกำลังใจให้ข้าแล้วล่ะนะ
その言葉を励みに
ด้วยสิ่งนี้ข้าก็สามารถ
ますます精進せねばな。
พยายามให้หนักขึ้นจนกว่าจะถึงครั้งต่อไป เอากด PDF โอเคครับ part นี้ขอจบที่ก่อนรายการนะครับชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยไว้เจอกันใน part หน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย กำลังสงสัยอยู่เลยถ้าเกิดอันนี้มันไม่ปลดล็อกจะทำไงวะเนี่ย อันนี้โอ้โหเต็มเลยดาว